คุณแม่บอกแลบลิ้นยังลูก
ก็ดูอยู่กล้องใช่ไหมเนี่ย ก็ดูอยู่กล้องนี้ก็ได้
มองกล้องข้างหน้าลูกมองกล้องข้างหน้า อ่าถ่ายกับโพส มองกล้องมองกล้องมองกล้อง มองกล้องลูก อ่า น้องๆที่ได้รับรางวัลอย่าเพิ่งไปไหนค่ะเดี๋ยวเรามีถ่ายภาพร่วมถ่ายผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยคนต่อไป โอเคขอบคุณค่ะ คนต่อไปค่ะที่ได้รับ ขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็ gift voucher จาก Big C มูลค่าห้าร้อยบาท ยิ้มหน่อยมองกล้องตรงกลางลูกมองกล้องตรงกลางอ่าน่ารักมากโอเค อ่ากับโปสเตอร์นะคะถ่ายภาพกับโปสเตอร์ได้เลย แล้วก็มีโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นด้วยนะคะ ถ่ายกับโปสเตอร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวลูกเออขอ ตรงเนื้อร้องทุกคำตรงกับทำนองเพลงและลีลาในการวากนะคะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ต้องร้องจบท้ายด้วยคำว่าเทสโตดูแล้วกัน หนึ่งพันบาทขอเสียงปรบมือให้กับที่สามด้วยค่ะ หมายเลขอะไร หมายเลขอะไรคะ หมายเลข หมายเลขเจ็ดน้องภูวินค่ะ ได้รับรางวัลที่หนึ่งเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ธรรมดา ตัวเล็กจิ๋วในความสามารถเยอะมากๆเลยจะได้รับ gift voucher หนึ่งพัน บาทนั่นเองทุกรางวัลในสามรางวัลนี้ได้โล่รางวัลด้วยลุ้นไหมขอเสียงกรี๊ด สุดยอดจริงๆเลยนะคะได้รับโล่รางวัลนะคะแล้วก็ได้ลายเซ็นจาก Paper Planes